แชร์ วิธีทำดอกไม้อบแห้งในเรซิ่นใส สไตล์แลเพลินค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ แม่พิมพ์ซิลิโคน แก้วพลาสติก ไม้ไอศกรีม ถุงมือยาง Silicone oil ดอกไม้อบแห้ง กลิตเตอร์และกากเพชร สีผสมเรซิ่น มาเริ่มกันเลยค่ะ ผสมเรซิ่น ใช้น้ำยา A เท่ากับ สอง ส่วน ใช้น้ำยา B เท่ากับ หนึ่ง ส่วน คนน้ำยาให้ผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน ตั้งพักไว้ ประมาณ ห้า นาทีจนน้ำยาอุ่นๆ เทน้ำยาลงในแม่พิมพ์ซิลิโคน เอาดอกไม้อบแห้งโรยบนน้ำยาเรซิ่นใส ใช้ไม้กดดอกไม้เบาๆ ลงไปผสมในน้ำยาเรซิ่นใส ตั้งทิ้งไว้ ประมาณ สาม ชั่วโมง ผสมน้ำยาเรซิ่นใสอีกครั้ง ผสมสีชมพู แล้วเท ให้เต็มแม่พิมพ์ซิลิโคน ทิ้งไว้อีก สาม ชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกะออกจากแม่พิมพ์ซิลิโคนได้ค่ะ แลเพลินขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ